หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน Find Forget มฤตยูนำวิถี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 13 แผนที่แผ่นนี้เคยมองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จดจำรายละเอียดทุกชนิดติดตาจนสามารถว่าปากเปล่าได้โดยไม่ต้องดูอีก พื้นที่ภูมิประเทศสูงคม พื้นที่อับการยิง พื้นที่ฝังตัวของหน่วยทหารขนาดใหญ่ระดับกองพันขึ้นไป พื้นที่อิทธิพล เขตปลดปล่อย ทัศนคติของประชาชน จุดล่อแหลม จุดวิกฤต ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ยุทธวิธี เส้นทางลับในป่าทึบ สภาพการใช้ได้ในหน้าแล้งหน้าฝน แนววิเคราะห์หรือประเมินสถานการณ์ทางทหารทั้งฝ่ายเดียวกัน ฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายเป็นกลาง ถูกบันทึกลงบนแผนที่ โดยการใช้สีสันและรูปทรงแบบต่างๆ เป็นสัญลักษณ์แทนการเขียนด้วยตัวอักษร ใครไม่รู้จักหากมองเพียงผิวเผิน อาจคิดในแง่ของศิลปะว่าสวยงามดี นี่คือภาพจิตรกรรม อันเกิดจากจินตนารมณ์ของคนที่ไม่ได้เป็นจิตรกร สะท้อนความรู้สึกของคนรักศิลปะได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ในความรู้สึกของเสนาธิการทหารผู้เปรียบดั่งสมองของกองทัพกลับเห็นตรงข้าม เหล่านี้คือความยุ่งยาก ทุกอย่างล้วนหมายถึงอุปสรรค ความลำบาก ความสูญเสีย ทรัพยากร งบประมาณ ภาพในมโนสำนึกเห็นแต่ความเจริญที่ถอยหลัง การวิวัฒนาการไม่เกิด สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วกลับถูกทำลายล้าง หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างจึงต้องย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่จากเลขศูนย์ โอ้ สงคราม เกมสนองตัณหาความบ้าอำนาจของผู้นำผู้นำที่เห็นประชาชนเป็นดังดินเหนียวนำมาปั้นเป็นวัวเป็นควายได้ดังใจนึก ผู้นำผู้กุมชะตาชีวิตมนุษย์บนแผ่นดิน ชี้นกให้เป็นนก ชี้ไม้ให้เป็นไม้ ผู้นำผู้หลงผิดคิดว่าตนคือเทพเจ้า หวังสร้างโลกใหม่ตามอุดมคติ อนิจจา ลาว เขมร เวียดนามใต้ คิดไม่ออก มองไม่เห็น ฟังไม่เข้าใจ ดูอิรักก็ได้ เขาคือซัดดัมฮุสเซน พันเอกนอร์แมนเดินกลับมาจากการใช้โทรศัพท์ภายในหลังจากพูดคุยอยู่นานไม่ถึง1 นาทีสบตานักรบรับจ้างแล้วทำท่าเหมือนยิ้มแต่ยิ้มไม่ออกเพราะกำลังสับสนอย่างหนักระหว่างความพอใจกับความกังวล Colonel คิดอะไรอยู่ล่ะครับจ่าดาวเหนือซ้ำคำถามเดิมที่ตัวเองเคยถูกถามย้อนกลับไปบ้างพันเอกนอร์แมนหัวเราะเบาๆพร้อมกับยอมรับว่าจ่าสิบเอกแห่งกองทัพบกไทยคนนี้แม้จะมีวุฒิฐานะเป็นเพียงนายทหารชั้นประทวนแต่พรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานมาให้นั้นมากมายจนกลายเป็นคนทักษะสูงไปเสียทุกเรื่องแม้แต่หลักจิตวิทยาของคนทำงานร่วมกันเขาก็เข้าใจจนมองออกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีอะไรอยู่ในใจจึงจำเป็นอยู่ดีที่ต้องตอบ ผมเช็คโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่บริษัทที่สร้าง Fire and Forget น่ะไม่มีอะไรหรอกทำไม Colonel ถึงคิดว่าไม่มีล่ะครับนั่นแหละมันต้องมีแล้วแล้วก็สำคัญมากด้วยผมเองอยากเสนอแนะ Colonel ให้ลองสอบถามอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนการทดลองแบบกึ่งปฏิบัติการจริงจะเริ่มขึ้นเพื่อความแน่ใจสบายใจผมสอบถามไปแล้วได้ความว่าไงครับถือเป็นความลับที่ผมรู้ไม่ได้หรือเปล่าโอ้ยนอสตาเรื่องนี้ไม่ถือเป็นความลับต่อคุณเลยแม้แต่น้อยบางทีผมว่าเจ้าหน้าที่พวกนั้นอาจต้องมาขอแนวความคิดจากคุณบ้างก็ได้โดยเฉพาะหลักยุทธวิธีของ VC ซึ่งต้องมาเป็นข้อพิจารณาหลักแล้วปรับปรุงระบบอาวุธของเราเข้าหาอย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยครับ Colonel ผมกลัวบริษัทเขาจะล้มไม่มีท่าสิครับอุตส่าห์สร้างจรวดควบคุมวิถีด้วยเรดาร์เลเซอร์อินฟราเรดอย่างดีขึ้นมาปรึกษาผมแล้วมีหวัง Fire and Forget จรวดอากาศสู่พื้นกลายเป็นอากาศสู่อวกาศหายเข้ากลีบเมฆไปเลยก็ไม่รู้เฮ้ยทำไมมันจะร้ายแรงอะไรขนาดเปลี่ยนไปเป็นตรงกันข้ามอย่างนั้นสูตรมันผิดสิครับ Colonel ทั้งสองคนหัวเราะลั่นอย่างอารมณ์ดีเพราะไม่ได้คิดจริงจังกับเรื่องราวที่ต่างคนต่างพูดไปแล้วเท่าใดนักวรรณาโผล่พรวดเข้ามาในห้องพร้อมกระดาษเขียนข่าว 2-3 แผ่นในมือทั้งสองมองตามแต่ยังไม่เลิกหัวเราะจนสาวสวยต้องหยุดกึกจ้องมองตาประสานด้วยความสงสัยบางอย่าง นี่หัวเราะนินทาวรรณาเหรอคะทั้งสองลดเสียงหัวเราะลงแต่ไม่ตอบคำถามเพราะไม่ได้ประพฤติผิดตามคำถามนั้นเหลือบสายตามองแผ่นกระดาษในมือแล้วคิดอย่างเดียวกันจนถามขึ้นพร้อมกัน มีข่าวใช่ไหม วรรณาหัวเราะเมื่อเห็นสองคนพูดพร้อมกันคำพูดคำเดียวกันแสดงว่าใจจดใจจ่อในอย่างเดียวกัน ใช่ค่ะไอ้ Colonel ข่าวใหม่ข่าวใหญ่ตรงสถานการณ์ตอนนี้พอดีข่าวอะไรเหรอวรรณาข่าวพิสูจน์ bomber ล้างบางของ Colonel สิคะไอ้เดี๋ยวรู้เรื่องแน่ค่ะว่าระหว่างพันเอกเดืองนำธงกับพันเอกนอร์แมนใครเด็ดขาดแน่นอนกว่ากัน CIA สาวส่งกระดาษข่าวในมือให้ชายคนรักและแปะก้นขนาด38นิ้วนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิมที่เธอเคยนั่งมาก่อนหน้านี้ปากพูดแต่สายตามองหน้าเสนาธิการใหญ่เหมือนกับจะทบทวนความทรงจำอีกครั้งว่าลืมคำพูดของตนแล้วหรือยัง กระดาษเขียนข่าว3แผ่นจ่าดาวเหนือดึงไว้แผ่นเดียวที่เหลือส่งให้พันเอกนอร์แมนพร้อมกับพึมพำพึมพำเบาๆข้างหูวรรณาไม่แน่นอนหรอกแต่นอนแน่ต่างหากนอนกับสาวยวนบ้านทุ่งหมาแฝกแน่ใช่ไหมคะมาจากไหนล่ะสาวยวนคนนี้เอ้าก็ไอ้เล็กเป็นเอเย่นจัดหาค่ะเฮ้ยสาวยวนคนที่ว่านี่ใช่ไหมนี่ไปเอารายละเอียดมาแล้วสิท่าใช่ค่ะไอ้เล็กบอกมาแล้วเรียบร้อยไอ้สนใจไหมคะประสาทแล้วมั้งเราเนี่ยหาเมียน้อยให้ผัวหาหน่อมแนมให้แฟนน่าจะเปลี่ยนอาชีพไปเป็นแม่เล้าจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวเป็นก็ได้นะคะแต่เป็นแม่เล้าให้อ้ายคนนี้คนเดียววรรณาไม่ยอมเลิกลาหวานเสร็จจนจ่าดาวเหนือไม่มีโอกาสอ่านข่าวกระทั่งเสนาธิการใหญ่พูดขึ้นโอเคโรมิโอจูเลียตเอาข่าวฉบับนั้นมาให้ผมอารมณ์โรแมนติกจะได้ไม่เสีย จ่าดาวเหนือไม่พูดคำใดยื่นกระดาษข่าวส่งให้ตามต้องการแล้วหันมารับคำหวานจากสาวลาวต่อเสียงเสนาธิการใหญ่บ่นมาเบาๆพอได้ยิน กองทัพจะล่มจมอยู่แล้วยังไม่สำนึกอีกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆวันนาคอนน้อยๆในขณะที่จ่าดาวเหนือกลับเฉยๆไม่ได้ใส่ใจสักนิดว่าข่าวนั้นสำคัญแค่ไหนถึงอย่างไรก็คงไม่พ้นข่าวเวียดกงสั่งการบุกโจมตีที่ตั้งฝ่ายตรงข้ามณจุดใดจุดหนึ่งเป็นแน่และถ้าจะให้ชี้ชัดตรงตามสถานการณ์ปัจจุบันโดยผู้เสนอข่าวไม่ซื่อบื้อจนไม่รู้ว่าข่าวไหนสำคัญเร่งด่วนแค่ไหนเวียดกงเตรียมปฏิบัติการต่อพื้นที่รอบๆเวียงจันทน์นี่แหละ 100% ไม่ผิดแน่ข่าวใหม่จึงกลายเป็นข่าวเก่าเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยจนข่าวคนกัดหมากลายเป็นข่าวหมากัดคนไปเสร็จแล้วไม่น่าเชื่อเวียดกงจะมีของใหม่มาเล่นเพราะฉะนั้นหากจำเป็นต้องเข้าหามันอีกครั้งงัดวิทยายุทธเดิมๆมาใช้ก็ได้ไม่ใช่ประมาทแต่เพราะชำนาญมากต่างหาก หัวเราะหึ่ๆทำทีใจเย็นปล่อยให้พันเอกนอร์แมนว่าไปคนเดียวตัวเองหันมาหาคนรักอีกครั้งไม่ใช่ติดอกติดใจเรื่องสาวยวนแต่อยากให้เสนาธิการใหญ่เป็นฝ่ายออกความเห็นก่อนในว่าความคิดครั้งแรกนั้นมักไม่ค่อยสมบูรณ์คนหลังสามารถเอามาปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมด้วยการอาศัยพื้นฐานของความคิดแรกเป็นตัวตั้งก็มักสำเร็จเรียบร้อยเป็นแผนสมบูรณ์แบบเบ็ดเสร็จสุดท้ายกลายเป็นความคิดของคนที่คิดที่หลังไปสิ้นโดยไม่มีการกล่าวถึงบุคคลต้นคิดคนแรกแม้แต่น้อยดังนั้นเมื่อจ่าสิบเอกแห่งกองทัพบกไทยต้องการอยู่เหนือพันเอกแห่งกองทัพบกอเมริกาแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะอเมริกันไม่รู้จักคำพังเพยไทยโบราณที่ว่าฉลาดแกมโกงมาก่อนนั่นเอง สองหนุ่มสาวพลาดสายตาจากพันเอกนอร์แมนวันนาจึงเริ่มเรื่องภายในหัวใจของตนเองต่อ จริงๆนะคะไอ้วันนาจะติดต่อให้อ้ายจริงๆไม่กลัวอ้ายหนีจากวันนาไปอยู่กับสาวใหม่คนนั้นเลยเหรอไม่กลัวค่ะอ้ายไม่หนีวันนาหรอกถ้าหนีคงหนีไปนานละอย่างสาวบัวทองนักร้องคนนั้นสาวโสภานักศึกษาวิทยาลัยครูสาวเฟืองโยนบ้านแก้งสาวลำพาพนักงานโรงแรมลานช้างสาวสำลิดโรงหมอมโหสถเฮ้ยวันนานี่จำได้หมดเลยเหรอ ไม่รู้ว่าพันเอกนอร์แมนได้ยินรายชื่อหญิงเพื่อความสุขของสามีที่วรรณาเอ่ยหรือไม่หญิงสาวปรารถนาแรงกล้าต้องการยืนยันความจริงใจของตนเธอจำได้ทุกชื่อเรียงลำดับก่อนหลังไม่ผิดแม้แต่รายเดียวตลอดเวลาใบหน้าแววตายิ้มแย้มเชิญชวนไม่บ่งบอกอาการของความหึงหวงหรือประชดประชันแดกดันแม้แต่น้อยวันนาพูดจริงทำจริงวันนาพูดแล้วเคยทำแล้วและสำเร็จแล้วจ่าดาวเหนือประจักษ์ดีนักรบรับจ้างทุกคนรู้ดี เสียงจ่าดาวเหนืออุทานดังไปหน่อยเสนาธิการใหญ่จึงเงยหน้าขึ้นจากกระดาษเขียนข่าวมองด้วยความสงสัยกึ่งไม่สนใจเรื่องส่วนตัวเป็นจังหวะที่พันตรีคอรินร้อยเอกเนลสันเดินเข้ามาในห้องพอดีสายตาคู่นั้นพลันเปลี่ยนไปยังสองนายทหารพร้อมกับทำท่าสัญญาณมือให้ในความหมายว่าคอยเดี่ยวแล้วสอบถามเรื่องงานกับผู้เพิ่งกลับเข้ามาแทน กัปตันเนลสันคุณมีรายงานจากสายลับเรื่อง VC 100 คน T54 6 คันปืนใหญ่122 คาลิเบอร์ 4 กระบอกที่ภูเบี้ยภูเขาควายบ้างไหม ร้อยเอกเนลสันนายทหารการข่าวเร่งฝีเท้าขึ้นพร้อมกับยื่นกระดาษเขียนข่าวหลานำหน้าเตรียมส่งให้ เมื่อแรกไม่มีครับแต่ตอนนี้มีแล้วหมายความว่าไงแรกไม่มีตอนนี้มีแล้วนายทหารการข่าวหย่อนก้นลงบนเก้าอี้ตัวเดิมพร้อมรายงานความเป็นมาเงินตัวเดียวครับ Colonel อย่างที่ผมบอกนั่นแหละเงินคือพระเจ้าของสายลับทันทีที่ผมอัดฉีดลงไป1ข่าวต่อ10 ดอลลาร์เท่านั้นข่าวมาทันที5ข่าวทุกข่าวเกี่ยวข้องกับ VC ในเขตที่ Colonel ต้องการทราบทั้งหมดนี่คือรายละเอียดครับเสนาธิการใหญ่รับกระดาษข่าวสรุปเป็นแบบฟอร์มรายงานเรียบร้อยจากมือนายทหารการข่าวแล้วกางออกอ่านดังๆให้ได้ยินทั่วกันทุกคน ที่มาของข่าวฉบับนี้ A VC เตรียมโจมตีฐานอเมริกัน B วันนี้เดือนนี้ปีนี้เวลาเที่ยงตรง C เซล่า08ทราบจากท้าวพวงท้าวพวงมีน้องสาวชื่อนางบ่วงนางบ่วงมีสามีเป็นยวนชื่อเถ่าฟางสิบโทเยืองนานเป็น VC มาเอายาที่บ้านของเถ่าฟางเพื่อไปรักษาคนเจ็บแล้วพูดเรื่องให้ฟัง เยืองนวลมาที่บ้านของเถ่าฟางเดือนละ2 ครั้งต้นเดือนกลางเดือนเพื่อมาเอายาเถ่าฟางได้รับเงินจาก VC ให้ลงทุนเปิดร้านขายยาแล้วทำหน้าที่ส่งกำลังบำรุงจัดหายารักษาโรคทุกชนิดตามคำสั่งของ VC นางบ่วงเกลียด VC แต่รักผัวตัวเองบอกข่าวเรื่อง VC แล้วปกปิดความลับของผัวไว้ D ค่าความเชื่อถือของข่าว B2